สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาติวข้อสอบปลายปีให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งข้อสอบปลายปีของเราเนี่ยก็จะ มีทั้งหมด 5 บทนะคะในที่ออกข้อสอบเนาะ เรื่องแรกก็จะเป็นบทที่ 4 นะคะบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ครูมีตัวอย่างข้อสอบมาให้นักเรียนอยู่ 4 ข้อนะคะ มาเริ่มดูเลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เนี่ยโจทย์บอกว่าแม่ค้าเนี่ยขายกล้วยทอด 7 ชิ้น ราคา 20 บาท จินดาซื้อกล้วยทอด 28 ชิ้น จ่ายเงินเท่าใดนะคะ ในเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยครูได้ ให้ วิธีคิดในการแสดงในการหาคำตอบให้กับนักเรียนไปแล้วนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มดูที่สิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ จำนวนเงินที่จ่ายไปใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูสิ่งที่โจทย์ให้มา สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ กล้วยทอด 7 ชิ้นเนี่ยราคา 20 บาทนะคะ ทีนี้ ต่อไปก็คือถ้ากล้วยทอด 28 ชิ้นล่ะ จะจ่ายเงินเท่าใดนะคะ ถามหาจำนวนเงิน เพราะฉะนั้นเราจะเอาจำนวนเงินไว้ทางขวานะคะ เอาสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยไว้ทางซ้ายเนาะ ฉะนั้นในการแสดงวิธีทำนักเรียนก็เริ่มที่วิธีทำเลยนะคะ แล้วก็ลอกบรรทัดข้อความนี้มานะคะ ข้อความที่โจทย์กำหนดให้มานะคะ โดยเอาสิ่งที่โจทย์ถามไว้ทางขวามือเนาะ โจทย์ถามหาจำนวนเงินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะขึ้นต้นด้วย กล้วยทอด 7 ชิ้น ราคา 20 บาทนะคะลอกข้อความไปนะคะ กล้วยทอด 7 ชิ้น ราคา 20 บาท ต่อไปบรรทัดที่ 2 นะคะ เราก็จะเขียนข้อความเดิมนะคะ ก็คือกล้วยทอด ทีนี้จาก 7 ชิ้นเราจะมาเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือ 28 ชิ้นจะเป็นราคาเท่าไหร่นะคะ ก็เป็น 28 ชิ้น ราคาเท่ากับเท่าใดนะคะ ในการ คิดตรงนี้นะคะ ครูบอกนักเรียนไว้ว่าเราจะ พยายามมองภาพว่าเราจะเอา 28 เนี้ยทะแยงคูณขึ้นไปนะคะ คูณขึ้นไปหา 20 เราก็จะเอา 7 เนี่ยลงมาหาร ซึ่งหน้าตาจะเป็นกากบาทแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 28 คูณ 20 นะคะ แล้วก็ หารด้วย 7 นะคะ 28 คูณ 20 แล้วก็หารด้วย 7 นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราสามารถตัดทอนให้ต่ำลงได้ใช่ไหมคะ หรือนักเรียนจะนำ 28 คูณกับ 20 แล้วค่อยมาหาร 7 ก็ได้ แต่ว่า เวลาเราเอามาคูณกันก่อนที่เราจะหารเนี่ย มันจะทำให้ตัวเลขมัน มีค่ามากขึ้นนะคะ โอกาสที่นักเรียนจะคิดเลขผิดก็จะมีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาตัวตัดก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเลขมันลดลงนะคะ ทีนี้เราก็มาดูซิว่าคู่ไหนที่สามารถตัดทอนได้บ้าง มันจะต้องเป็นตัวเศษกับตัวส่วนใช่ไหมคะ ก็คือข้างบนกับข้างล่างนะคะ ข้างบนกับข้างบนไม่ได้ เพราะว่าเป็นตัวเศษเหมือนกันเนาะ นี่เราก็มาดู 20 กับ 7 เนี่ยไม่ได้แน่นอน เพราะ 20 เนี่ยเป็นเลขคู่ แล้ว 7 เป็นจำนวนเฉพาะด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่สูตรคูณที่สามารถหาร 7 ได้ลงตัวก็จะมีแค่แม่ 1 กับแม่ 7 เท่านั้นนะคะ ในเมื่อถ้าเราเอา 1 มาหารเนี่ยมันก็จะได้เท่าเดิมเนาะ แล้วเราก็จะเป็น 7 นะคะ เปลี่ยนเป็น 7 7 มาหารด้วย 7 ได้ แต่ว่าเอา 7 มาหาร 20 ไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนคู่เป็น 28 กับ 7 นะคะ ซึ่งแม่ 7 สามารถหารได้ลงตัวนะคะ 7 1 ก็ได้ 7 นี้ 7 4 ใช่ไหมคะ ได้ 28 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตัดได้เป็น 4 นะคะ ได้เป็น 4 คูณกับ 20 แล้วก็หารด้วย 1 นะคะ 4 คูณ 20 ได้เท่ากับ 80 ใช่ไหมคะ หารด้วย 1 ก็ได้เท่ากับ 80 เท่าเดิมเนาะ หน่วยตรงนี้ก็จะเป็นบาทนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าถ้ากล้วยทอด 28 ชิ้นเนี่ย จะจ่ายเงิน 80 บาทนะคะ ก่อนที่เราจะตอบนะ ให้นักเรียนสรุปคำตอบก่อนนะคะ ดังนั้นอะไรก็ไปดูที่สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าจ่ายเงินเท่าใด งั้นเราก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้นจ่ายเงิน 80 บาทใช่ไหมคะ 80 บาท อันนี้คือเขียนได้ใจความนะคะ แต่ถ้านักเรียนจะเขียนให้เต็มเป็นประโยคที่ได้ใจความมากยิ่งขึ้น ก็จะเขียนว่า ดังนั้นจินดาซื้อกล้วยทอด 28 ชิ้น จ่ายเงิน 80 บาท แบบนี้ก็ได้นะคะ พอสรุปคำตอบปุ๊บ นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ตอบ 80 บาท ทีนี้ครูลืมบอกให้นักเรียนพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะมาดูกันเนาะ ถ้า 7 ชิ้นเนี้ยจ่าย 20 บาท 28 ชิ้นก็ต้องจ่ายมากกว่า 20 บาทใช่ไหมคะ ซึ่งเราหาได้ออกมาเป็น 80 บาท แสดงว่าคำตอบของเราสมเหตุสมผลใช่ไหมคะ เพราะว่า 80 บาทเนี่ยมากกว่า 20 บาทเนาะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ข้อสอบถ้าเป็นที่แสดงวิธีทำ เป็นข้อที่แสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนจะต้องแสดงวิธีทำตามขั้นตอนให้ถูกต้องนะคะ มีสิ่งที่โจทย์ให้ บรรทัดที่2ก็จะมีสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ แล้วก็หาคำตอบออกมา แล้วก็สรุปคำตอบ เสร็จแล้วก็ตอบนะคะ ต่อไปเลยนะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่ 2 โจทย์บอกว่า สบู่สมุนไพรเนี่ย 12 ก้อนราคา 360 บาท ถ้าจิราพรจ่ายเงินซื้อสบู่ชนิดนี้ 270 บาท จะได้สบู่กี่ก้อนนักเรียนลองดูนะ สิ่งที่โจทย์ถามหาจำนวนสบู่ใช่ไหมคะ ว่าจะได้กี่ก้อน นะ ทีนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะขึ้นต้นบรรทัดแรกเนี่ย เราก็ต้องเอาก้อนไว้ทางขวาใช่ไหมคะ อีกหน่วยหนึ่งก็คือบาท บาทไว้ทางซ้ายเนาะ แล้วเราก็เริ่มเลยนะคะ วิธีทำ เขียนสิ่งที่โจทย์ให้ โจทย์ให้อยู่ข้างซ้ายนี้นะคะ โจทย์ให้คือ 12 ก้อน ราคา 360 บาท แต่เราจะต้องเอาก้อนไว้ทางขวาใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ฉะนั้นเราก็จะกลับประโยค กลับข้อความตรงนี้นะคะ ว่าเป็นราคา 360 บาทเนี่ย ได้สบู่ 12 ก้อน แต่ว่าจะไม่ได้ใจความใช่ไหมคะ เราจะเปลี่ยนคำพูดนิดนึงก็คือจ่ายเงิน 360 บาท ได้สบู่ 12 ก้อนนะคะ เริ่มเลยเนาะ เขียนเงิน จ่ายเงิน 360 บาท ได้สบู่ 12 ก้อนนะคะ จากนั้นบรรทัดที่ 2 ก็เขียนข้อความเดิมนะคะ จ่ายเงิน นี่เราก็ต้องไปดูว่าเราจ่ายเงินเท่าไหร่ในสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ จ่ายเงินคือ 270 บาท แล้วก็ 270 บาทมาเขียน ได้สบู่ ข้อความเดิมนะคะ ได้สบู่ นี่จะเป็นกี่ก้อน ก็จะต้องเอาคูณไขว้ใช่ไหมคะ คูณไขว้แบบนี้ใช่ไหมคะ ทะแยงกันเป็นรูปกากบาทใช่ไหมคะ ก็คือ 270 คูณกับ 12 270 คูณ 12 แล้วก็หารด้วย 360 ใช่ไหมคะ 360 ตรงนี้เราก็ต้องตัดทอนให้ต่ำก่อนเนาะ มันมีศูนย์ใช่ไหมคะ มันมีศูนย์ตรงท้ายทั้งตัวเศษและตัวส่วนเลย เพราะฉะนั้นเราเจอปุ๊บเนี่ยเราสามารถตัดทอนตรงศูนย์ก่อนได้เลยนะคะ ตัดศูนย์ได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็น 27 คูณกับ 12 แล้วก็หาร 36 เนาะ นี่เราก็ไปดูซิว่า เอ๊ะ แม่สูตรคูณแม่ไหนที่สามารถหารจับคู่ดูซิ 27 กับ 36 ดูซิแม่อะไรที่หารได้ใช่ไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เนาะ ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนคู่เป็น 12 กับ 36 นะคะ คู่หลังนี้น่าจะง่ายกว่าเนาะ 12 กับ 36 นะคะ คู่ของ 12 กับ 36 แม่ 12 มีใช่ไหมคะ 12 1 ได้ 12 12 3 ได้ 36 เนาะ ตัดทอนแล้วเหลือข้างล่างเป็น 3 ข้างบนตรงนี้ได้ 1 นะคะ คูณกับ 27 ซึ่งเราต้องตัดทอนให้ต่ำลงอีก เพราะว่าข้างล่างเนี่ย ตัวส่วนเนี่ย มันยังไม่เป็น 1 นะคะ เราก็ต้องตัดทอนอีกเราก็มาดูซิว่า 3 จะสามารถหารอะไรได้ ตรงนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ 1 ตรงนี้ไม่ได้ละ 3 เป็นจำนวนเฉพาะ จำนวนที่จะสามารถหารมันได้ก็ต้องเป็น 1 กับตัวมันเองเท่านั้น ฉะนั้นเราจะได้ว่าเราจะเอา 3 มาหารนะคะ 3 มาหารอะไรล่ะ 3 มาหารกับ 3 กับ 27 นะคะ 3 1 ได้ 3 3 9 27 ใช่ไหมคะ ตอนนี้ตัดแล้วนะ เหลือเป็น 9 คูณกับ 1 แล้วก็หารด้วย 1 นะคะ ต่ำแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวส่วนข้างล่างเป็น 1 ละเนาะ งั้นเราก็จะคูณกันได้เลย เอา 9 คูณ 1 ก็ได้ 9 แล้วก็หารด้วย 1 ก็ได้ 9 เท่าเดิมใช่ไหมคะ 9 ก้อนเนาะ หน่วยเป็นก้อนนะคะ ฝั่งขวาหน่วยเดียวกันนะคะ ฝั่งซ้ายหน่วยเดียวกันเนาะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ถ้าจ่ายเงิน 270 บาทจะได้สบู่ 9 ก้อน มันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะเราก็ไปดูสิคะว่า จ่ายเงิน 360 บาทได้สบู่เนี่ย 12 ก้อน นี่ถ้าจ่ายเงิน 270 บาท มันก็ต้องได้น้อยกว่า 12 ก้อนใช่ไหมคะ เราหาออกมาแล้วได้ 9 ก้อน แสดงว่าคำตอบของเราสมเหตุสมผลเนาะ เพราะว่า 9 ก้อนเนี่ยน้อยกว่า 12 น้อยกว่า 12 ก้อนใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็สรุปคำตอบได้เลย ดังนั้นนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือจะได้สบู่กี่ก้อน แล้วก็จะดังนั้นจะได้สบู่ 9 ก้อนใช่ไหมคะ 9 ก้อน ตอบได้เลยเนาะ ตอบ 9 ก้อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเนาะ ข้อนี้จะต่างจากข้อแรกนิดเดียวเองใช่ไหมคะ ข้อที่1เนี่ย ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ข้อที่1เนี่ย ให้ชิ้น ขึ้นต้นด้วยชิ้นใช่ไหมคะ ชิ้นของกล้วยทอด แล้วก็มีราคาอยู่ข้างหลังเนาะ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามก็ขึ้นต้นด้วยชิ้น แล้วก็ถามหาราคาใช่ไหมคะ ไม่ได้สลับข้อความใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อ2เนี่ย ให้ 12 ก้อนขึ้นก่อน ราคา 360 บาทใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่โจทย์ถามว่า 270 บาท จะได้สบู่กี่ก้อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการสลับข้อความใช่ไหมคะ ในบรรทัดแรกนะคะ ต่างกันแค่นี้เองนะคะ ส่วนขั้นตอนอื่นก็หาได้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปข้อที่3นะ ข้อที่3 โจทย์บอกว่า อาหารแมวเนี่ยค่ะ 6 ถุงนะคะ ใช้เลี้ยงแมวได้ 10 ตัว สังเกตนะคะ ตัวข้อนี้มีตัวเลขมาให้เยอะมากเลยใช่ไหมคะ มากกว่า 3 ตัวใช่ไหมคะ มากกว่า 3 จำนวนนะคะ ปกติเนี่ยจะมี ตัวเลขมาให้แค่ 3 จำนวนใช่ไหมคะ เพราะว่าบัญญัติไตรยางศ์เราไตรเนี่ยหมายความว่าหมายถึง 3 ใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีตัวเลขแค่ 3 จำนวนเท่านั้นที่เราจะนำมาคิดเนาะ แต่ว่าข้อนี้มีตัวเลขมาให้มากกว่า 3 ตัวใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูว่าอันไหนที่ไม่ใช่ตัวเลขที่จะเอามาคิดคำนวณนะคะ อาหารแมว 6 ถุงเนี่ยใช้เลี้ยงแมวได้ 10 ตัว ใน 1 สัปดาห์ ถ้าศูนย์ดูแลสัตว์มีแมว 35 ตัว ใน 1 สัปดาห์จะต้องใช้อาหารแมวกี่ถุงนะคะ สิ่งที่โจทย์ให้คือ 6 ถุงเลี้ยงได้ 10 ตัว สิ่งที่โจทย์ถามคือแล้ว 35 ตัวล่ะ จะต้องใช้กี่ถุงนะคะฉะนั้นข้อความตัวเลขที่ไม่ได้ใช้ก็คือตรงนี้ 1 สัปดาห์นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ เพราะว่าอะไร เพราะมันไม่ได้แสดงถึงจำนวนที่จะเอามาคิดคำนวณนะคะ มันแสดงถึงข้อความว่าใน 1 สัปดาห์เนาะ จะใช้เลี้ยง อาจจะใช้อาหารแมวกี่ถุงนะคะ นั้นจะมีตัวเลข 3 ตัวเนาะ 6 ถุง 10 ตัว ถูกละ อาหารแมว 10 ถุง เลี้ยงแมวได้ 10 ตัว ถ้าแมว 35 ตัว จะต้องใช้อาหารกี่ถุงใช่ไหมคะ ถามหาจำนวนถุง เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีการสลับข้อความใช่ไหมคะ เอาถุงไว้ทีหลัง เอาตัวขึ้นก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวิธีทำ แทนที่เราจะเขียนว่าอาหารแมว 6 ถุงใช้เลี้ยงแมวได้ 10 ตัว เราก็ต้องกลับใช่ไหมคะ กลับประโยคก็จะได้เป็นแมว 10 ตัว ใช้อาหารแมว 6 ถุงใช่ไหมคะ ใช้อาหารแมว 6 ถุง จากนั้นข้อความประโยคในบรรทัดที่ 2 ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ แมวกี่ตัวล่ะ เราก็ไปดูนะคะ แมว 35 ตัวใช่ไหมคะ 35 ตัว ใช้อาหารแมวนะคะ ข้อความเดิมเลย ใช้อาหารแมว กี่ถุง เพราะเราก็ต้องไขว้ใช่ไหมคะ เอา 36 35 คูณกับ 6 เนาะ แล้วก็หารด้วย 10 นะคะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ทีนี้เราก็มาดูซิจับคู่ตัดทอนนะคะ จะเป็นคู่ของ 6 กับ 10 ก็ได้ เอาแม่อะไรดีเนาะ แม่ 2 ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นจำนวนคู่เหมือนกัน หรือจะเอา 35 กับ 10 ก็ได้นะคะ เพราะว่าแม่ 5 แม่ 5 หารได้ เพราะว่าแม่ 5 สามารถหารจำนวนที่ลงท้ายด้วย 5 กับ 0 ได้นะคะ แต่ตรงนี้ครูมีเทคนิคให้นิดหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเราตัดทอนแล้วเนี่ย ตัวเลขข้างล่างเนี้ย มันจะกลายเป็นจำนวนอื่น ซึ่งมันจะทำให้หารยากขึ้น เพราะอะไร ถ้าสังเกตนะคะ ถ้าตัวส่วนเป็น 10 เป็นร้อย หรือเป็นพันเนี่ย เราสามารถทำให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น 10 เนี่ย จะได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งเนาะ ถ้าเป็นร้อยจะได้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ถ้าส่วนเป็นพันจะได้ทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย 10 ตรงเนี้ยครูจะเก็บไว้ ครูจะไม่ตัดทอนนะคะ ถ้าส่วนเป็น 10 ร้อยพัน ถ้าจะให้ง่ายนักเรียนไม่ต้องตัดทอนนะคะ ไม่เหมือนข้ออื่นเนาะ ข้ออื่นส่วนมันเป็นอย่างอื่นใช่ไหมคะ ไม่ใช่ 10 ร้อยหรือว่าพันเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจะเก็บ 10 ไว้ครูก็จะเอา 35 คูณกับ 6 นะคะ ก็จะทดเนาะ ในข้อสอบนักเรียนทดเหมือนกับตอนที่นักเรียนเรียนเลยนะคะทดไว้ด้านข้างนะคะ 35 คูณกับ 6 6 คูณ 5 ได้ 30 นะคะทด 3 6 38 บวกอีก 3 เป็น 19 20 21 เนาะ210 นะคะ ได้เป็น 210 ก็จะได้เป็น 210 แล้วก็ส่วนด้วย 10 ใช่ไหมคะซึ่ง 10 ตรงนี้เรายังไม่ได้คิดเนาะจากนั้นตรงนี้เราก็สามารถ ทำให้เป็นทศนิยมได้หรือนักเรียนจะสังเกตว่าเอ๊ะมันมีศูนย์ทั้งบนและล่างสามารถตัดศูนย์ได้ใช่ไหมคะตัดศูนย์ละกันเนาะ ก็ได้เป็น21ส่วน1ซึ่ง21ส่วน1ก็ได้เท่ากับ21นะคะหน่วยก็จะเป็นถุง ได้แล้วนะคะจากนั้นเราก็มาดูความสมเหตุสมผลสิ10ตัวเนี่ยใช้6ถุง ถ้า35ตัวมันก็ต้องใช้มากกว่า6ใช่ไหมคะเราหาได้21งั้นคำตอบของเราสมเหตุสมผลเพราะว่ามันมากกว่า6ใช่ไหมคะจากนั้นเราก็ได้สรุปคำตอบได้เลยดังนั้น อะไรล่ะใน1สัปดาห์ต้องใช้อาหารแมวใช่ไหมคะ ใน1สัปดาห์ ต้องใช้อาหารแมว21ถุงใช่ไหมคะ21ถุงตอบได้เลยเนาะตอบ21นะคะถุง เสร็จจากนั้นก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ถ้าเป็นข้อสอบแสดงวิธีทำครูก็จะ ให้คะแนนนักเรียนเป็นบรรทัดนะคะบรรทัดเนาะสมมติข้อนี้เต็ม5คะแนนครูก็จะนับเลย1 2 3 4มีบรรทัดตรงแสดงวิธีคิดตรงนี้บรรทัดนี้จะได้2คะแนนบรรทัดอื่นได้1คะแนนนะคะ หายบรรทัดไหนไปก็จะตัดคะแนน ไปเท่านั้นนะคะ นักเรียนลองทำเองแล้วก็ลองให้คะแนนตัวเองดูนะคะว่า เราทำแล้วเนี่ยเราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยรูปแบบในการแสดงวิธีทำเนี่ยจะเหมือนกันทุกข้อนะคะ ต่อไปไปข้อ4เลยนะ ข้อที่4นะคะ โจทย์บอกว่า นมข้นหวาน2กระป๋องใช้ชงเครื่องดื่มได้30แก้วนะคะ ทีนี้ถ้าลูกค้าสั่งเครื่องดื่ม75แก้วจะต้องใช้นมข้นหวาน กี่กระป๋อง สิ่งที่โจทย์ให้คือ2กระป๋องได้30แก้วถ้าต้องการ75แก้วจะต้องใช้กี่กระป๋องนะคะ โจทย์ถามหากระป๋อง เพราะฉะนั้นประโยคตรงนี้เราจะต้องเอาแก้วขึ้นก่อนใช่ไหมคะ เอาแก้วขึ้นก่อนกระป๋องเนาะ ก็จะเป็นวิธีทำ นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนคำพูดนิดนึงใช่ไหมคะ ใช้ชงเครื่องดื่มได้ 30 แก้วนมข้นหวาน 2 กระป๋อง มันไม่ฟังแล้วมันไม่รื่นหูใช่ไหมคะ มันฟังดูยังไงยังไงอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงประโยคนิดนึงนะคะ บอกว่า เครื่องดื่ม 30 แก้ว ใช้นมข้นหวาน 2 กระป๋อง แบบนี้น่าจะได้ใจความกว่านะคะ ก็จะเขียนว่าเครื่องดื่ม 30 แก้ว ใช้นมข้นหวานใช่ไหมคะ ใช้ นม ข้นหวาน 2 กระป๋อง 2 กระป๋อง บรรทัดที่ 2 ก็ข้อความเดิม เครื่องดื่ม กี่แก้วล่ะ 75 ใช่ไหมคะ 75 แก้ว ใช้นมข้นหวาน กี่กระป๋องนะเราก็มาดูนะคะ ที่ได้เป็น 75 คูณไขว้ขึ้นมาหาร 2 ใช่ไหมคะ แล้วก็หารด้วย 30 เนาะ 75 คูณ 2 หารด้วย 30 จากนั้นเราก็มาดูซิว่าเราจะตัดทอนตรงไหนใช่ไหมคะ 2 กับ 30 ก็เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมคะ ตัดทอนได้ 75 กับ 30 แม่ 5 ต้องได้แน่นอน เพราะว่า 5 หารจำนวนทุกจำนวนที่ลงท้ายด้วย 0 กับ 5 ได้นะคะ งั้นครูเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า คู่นี้เอา 2 กับ 30 ก่อนนะคะ เอาแม่ 2 หารก่อนเลยเนาะ 2 1 ได้ 2 2 15 ใช่ไหมคะ ได้ 30 จากนั้นก็มาดูคู่นี้ คู่ของ 75 กับ 15 ที่ตัดทอนได้ตรงนี้นะคะ เอาแม่ 5 มาหารเนาะ แม่ 5 หารได้ใช่ไหมคะ เอ๊ะ หรือเราจะเป็นแม่อื่นเลย แม่ 15 เลยได้ไหมเนาะ 15 คูณอะไรได้ 75 มีไหมนะ เอ๊ะ นั่งนึกแล้วไม่นึกไม่ออกนะคะ ลองทดดู 15 คูณอะไรได้ 75 มีไหม 15 5 ดูซิ 5 5 ได้ 25 ทด 2 5 1 5 บวก 2 เป็น 7 เห็นไหมคะ ได้ 75 พอดีเลย นั้นแสดงว่าเราตัดทอนเอาแม่ 15 มาหารได้ 15 1 ได้ 15 15 5 ได้ 75 เนาะ ก็จะได้เป็น 15 ไม่ใช่ 5 คูณ 1 หารด้วย 5 นะคะ 5 คูณ 1 ได้ 5 หารด้วย 1 หารด้วย 1 สิ หารด้วย 1 ก็ได้ 5 เท่าเดิม หน่วยก็จะเป็นกระป๋อง ได้แล้วนะคะ มาดูความสมเหตุสมผลสิ 30 แก้วใช้ 2 กระป๋อง 75 แก้วก็ต้องใช้มากกว่า 2 กระป๋องสิ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราได้ออกมา 5 กระป๋อง ก็ 5 ก็มากกว่า 2 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราสมเหตุสมผลสรุปได้เลย ดังนั้นจะต้องใช้นมข้นหวานเนาะ จะ ต้อง ใช้ นมข้นหวาน 5 กระป๋อง 5 กระป๋อง ตอบได้เลยนะคะ ตอบ 5 กระป๋อง เรียบร้อย ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะ เรื่องของบัญญัติไตรยางศ์4ข้อ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบนะคะ ข้อสอบก็จะมี ทั้งที่เป็น ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือก 4 ตัวเลือกนะคะ แล้วก็ที่เป็นแสดงวิธีทำเนาะ ถ้าในส่วนของตัวเลือกนักเรียนก็ ทดก่อนนะคะ ทดแล้วก็ได้คำตอบแล้ว ก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดคำตอบเดียวนะคะ ส่วนข้อสอบที่เป็นแสดงวิธีทำ นักเรียนก็ต้องแสดงวิธีทำตามขั้นตอนที่คุณครูสอนไปนะคะ จบเรื่องแล้วนะคะ อันนี้คือเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์นะคะ